เฮ้ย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 มา ไปเร็วเร็วเร็วจานเร็วเร็วเร็ว
ไปไหน
เร็วเร็วโอ้
เบาลูกเบา
โอ้ยยังไม่ไปไหนหรอก
ตอนแรกบอกคุยบอกว่าอะไร
หลังนิ่งก่อนเนี่ย
อย่าให้เกิน30ไม่เห็นเลข3เลยอ่ะพอดีนั่งครับมองไม่เห็น
ไม่เกิน30ครับเลข4เลข5ทั้งนั้นเลย
มันมีเป๊ปซี่เย็นๆเหรอครับ
โอ้แต่ขี่ตามไอ้เนี่ยขี่โคตรยากเลยเดี๋ยวดูก่อน
ใครวะ
ไอ้เลโก้เปล่า
ใช่ใช่
ใครวะพี่
เลโก้เปล่า
ที่แม่ง
เลโก้ป่ะ
ที่แม่งขี่ EX อ่ะ
นึกว่าไอ้22
เออนั่นแหละสองตัวนั่นแหละไอ้เหี้ยไม่ผมขี่ตามยาก
กูเสียวใช่ไหม
เพราะว่าเราไม่เห็นอะไรเลยไง
ไม่นะเขาผู้หญิง
แล้วเราไม่มั่นใจในลายมัน
เออแล้วมันเป๋ด้วยไม่มั่นใจเลย
ไม่นั่นผู้หญิงไม่ใช่เหรอผู้หญิง
ใครปะเนี่ยโคตรเก่งเลยนะโคตรเก่งอ่ะโคตรเก่ง
เลโก้อ่ะ
ผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
ใช่ลาเต้
ใช่ไหม
ลาเต้คว่ำมันเมื่อกี้
เสียวอ่ะเออ
คว่ำตอนเข้าโค้ง
checkpoint แรก
โค้งไง
เอาเหรอเอาเฮีย
มีขนมปังด้วย
point แรกตอน9:15
เรียกโยนมาโยนไปเลย
โน่นพี่เขาถ่ายรูป
ครับ
ผลขี่ไว้อยู่
The task is to reach the destination.
เราไป checkpoint 2ต่อครับ
Well, having to push
สมาชิก
at the end of it.
พบกันก่อน
เอ้าไงวิ่งตัดมาแล้วน่ะทางดีๆไม่มาด้วยนะ
ทางลัด
เฮ้ยมาจากไหนกันวะ
ด้วยนะทะลุป่ามาทางดีก็ไม่มา ทางไม่ดี
เออไอสองตัวนี้แหละไอ้เฮียกูขี่ตามแม่งกูโคตรกลัวเลยอ่ะ
Wait a minute. I think you are
ทางง่ายๆแม่งทำยากหมดเลย
It's 22 right there. Okay, so I think to be safe you should pretty much. Well, I think it's on the
ครูติงไหนเราสัญญากันว่าเราจะเยี่ยวก่อนไง
ไม่รู้มาเลยอยู่ท้ายสุดเลยฝนยังนำมาอีกอ่ะ
แล้วครูติงเป็นไรอ่ะ
แกบอกแกไม่ไหว
ขนมปังอีกไหมครับ
เจ็บอะไรอยู่ไม่ไหว
ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
บอกเจ็บ
อ๋อ
รถเข็นเขาโหดมากตรงนั้น
เฮ้ยโอ๊ตแล้วรู้ได้ไงว่าไหน60อ่ะ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวก็จะมีพอยอีก
อ๋อเขาจะมีบอกเลย
จะมีบอก60
โอเค
พอ60ปุ๊บก็รออยู่ตรงนี้แหละครับเพราะมันครบรูทแล้ว
ใช่เราก็กลับได้เลย
อ๋อแต่ของเราไปต่อ
ไม่เราก็รอกันเลยแล้วก็กลับเลย
เออตามนั้น
สรุปว่าไง
ไม่รู้
สรุปว่าไงเหม็นสรุปว่าเหม็น
ข้างหลังคือ
เฮ้ยหลบพี่เขาหน่อย
กาวพี่
โอ้ยพี่เก่งมากเลยสุดยอด
ทานน้ำหน่อยไหมครับ
กูชมคนข้างหน้าเมื่อกี้คนข้างหลังเขาบอกขอบคุณเลย
ทำไมพี่ยังไม่พักวะ
เขาจอดกินข้าวเมื่อกี้จอด กลุ่มนี้เขาจอดกินข้าว
ใคร
เนี่ยไอ้กลุ่มจักรยานเมื่อกี้
อ๋อ
ตรงนั้นเห็นไหม
ข้าวเช้า
ถ้าจอดกินข้าวตรงทางนั่นผมเห็นอยู่
แล้วเฮียกินอะไรมายัง
ผมซัดมากๆแต่เช้าแล้ว
นอนที่ไหนรีสอร์ทแถวนี้
อะไรวะ
วัด
ไม่ผมมาครอบครัว
อ๋อ
ไปหาดอะไรวะ ริมเลไม่ใช่
หาดเอวี
ริมเลเขาเรียกอะไรวะลืมชื่อว่ะ
มาอีก1 นาทีนะครับเตรียมวางแล้วใครจะอยู่ต่อใครจะมูฟอีก1 นาที ใช่ วิ่ง30 35ไม่เกินนี้นะ
เคยเห็นเลยระยะใช่ไหม
30 35
เอาใหม่ดิ
ไม่เคยเห็นเลขเลย
ลงเป็น 65 แล้ว
มึงพูดใหม่อีกที กูมองมาอีกที60แล้ว
เดินมาไม่เยอะนะมองไม่เห็น
กูบอกว่าเฮ้ยอย่ารีบมึงอย่ารีบ
อะไรเนี่ยแบตยังเต็มอยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยวแบตกูหมด
เห็นปะคนทำอ่ะ
รถใหญ่มาครับรถใหญ่มา
รถใหญ่มาระวัง
พอได้ไง
ลบหน่อยรถใหญ่มามองไม่เห็น
ได้ไหม
เอาไอ้นี่มันกินแบบมันกินน้ำมัน
เอาเฮ้ย
ทำไมมันไม่ลดเลยนะ
โอ้ย
แต่ยางนี้เอาเรื่องนี้
ทำไมมันไม่ลดเลยล่ะเนี่ย
เหมือนกันพี่เหมือนกันผมก็ไม่ลด ใส่ PK ลดเป็น1 ขีด สวยเนี่ยตัวซวยมาแล้วมึงต้องขี่ กู
ก็กูถึงบอกว่ามึงอย่ารีบ
ไม่ใช่กูบอกทุกคนแล้วตอนออกมาว่าเดี๋ยวให้ดูแล้ว PK มันจะน้อยกว่าถ้ามึงออกทีหลังแล้วมึงรีบต้องตามไม่ทัน
ไม่ใช่ไม่รีบไม่รีบมาเรื่อยๆก็ถึงได้พยายามเนี่ยแล้วมันก็มาชะลอกันเองอยู่แล้วไง
เอาเขาไม่มาเลย
เฮ้ยไม่ลงว่ะ
เออไอ้นี่ดู
นี่
มันต้องอย่างนี้เฮียถ้ามึงหายไป 1 ขีดอะเยอะเลยอะ
โถ่
เออ
เยอะนะพี่1 ขีดอะ
ไอพวกเร่งๆอ่ะไล่จิ้มตูดคนอื่นอ่ะลงไม่กี่ขีด
ไหน
นี่คุณจะดูเขาเข็นนี่ลง60
เอ้า
โล
ไหนเป็นไรพี่โห
ไปครบแล้ว1 นาทีตามมา
ผมลดไปแล้ว 2 ขีด
ตามมา
2 ขีดแล้วพี่ยศ
Let's go
ผม2 ขีดแล้วล่ะ
รถนะ
ไปเช่าฟ้าชาร์จ500เว้ย
เออ
อ้าวผมก็เอามา
ได้อีก500เอาไหม่เล่า เอาเกือบคว่ำแล้ว
เขาไม่เช็คเลยเหรอ
ไป เหรอ เหรอ เหรอเฮ้ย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  เดี๋ยวคว่ำไปดิ